เอาละครับเซียนดาวครับ
ดูหนังปู่สักเบา
เซียนดาวอยู่บ้านบ่ได้ครับ ออกหาเช็คไม้ก่อนวะละอืมเช็คไม้เช็คไม้ บอกให้นอนอยู่บ้านก็มียอมเลยครับ นี่ดูเซียนเขานี่ นี่โยนตุ่มไปนั่นแต่วานไปทางนี้
โยนหลอกคนดี
ว่าไม่ไผ่
ไผ่มันอยู่คันไหนวะ มี
ครับ ชานี่หวานสาวหวานสาว พร้อม เอ้าเอ้ย
แน่นอนแต่ว่าโยนตัวนี้หวานตรงนี้
<laughs>
เอามันปึ๊บ
เนี่ยโยนหลอกโยนหลอกอ๋อครับ
ขาวเปี้ยหมวก
หมายถึงป๋า
เนี่ย
<laughs>
สีฟ้า
อืมเซียนใหญ่บอกว่าเต็มเผาครับ
เอาเขาก็ต้องออกมา
กูมีหมูทอดเดียว
<laughs> เอาเลยนี่เฮ้ยเซียนใหญ่มีหมูทอดแล้ววันแล้วครับ
ทอดไข่กินดิ
<laughs> ดูครับชานีเซียนใหญ่บอกทอดไข่ดีกว่าจิมแมนยังเซียนใหญ่ว่าไหมครับคอยดู เร็วเร็วเร็วสาวที่ไหนกลับไปทอดไข่นี่ ตึ๊บตึ๊บยัง
ยังยังยัง
โอ้ยังครับยังมีชนแหเลย ไม่ต่ำกว่าสาม ไม่ต่ำกว่าสามครับ ดูเลย นี่ สามขึ้นหรือสามลงครับ นี่
นั่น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 
นั่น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 
นั่น นั่น นั่นนั่น
มา ติ้งตอง
น่ะ
เรียบร้อยทอดไข่กินดีกว่าอย่างเซียนใหญ่ว่าเลย <laughs> บ่มีจักตัวครับ
นี่
โอ้
มีปลาเหยื่ออยู่
ไม่ได้นะครับ